เล่าเลยเล่าเลย
คือเพื่อนผมเล่าให้ผมฟังนะ
อ่ะ
ไอ้เขาบอกว่าเขาไปส่งเพื่อน
ครับ
ที่ เออเขาไปส่งเพื่อนที่บ้านเพื่อนอะ
ครับ
แล้วก็ ตอนกลับไปอะเขาบอกว่า ตรงศาลามีสาว ไปดูสาวไหมเอาแล้ว
ครับ
คือ เพื่อนคนขับมอไซค์อะไม่เห็นนะมีแต่เขาอะเห็นคนเดียวอะ
อืมครับ
แล้วเขาบอกไอ้แล้วก็พวกเขาสองคนก็ ผมก็ไม่แน่ใจครับทีหลังเขาไปไหนกันหมด
อืม
ตอนแรกเขาบอกว่า ไปเที่ยวกับสาวไหมวะอ้าว พอไปใกล้ๆพอไปถึงสักประมาณ 50-60 เมตรนี่แหละพี่เขาบอกว่าไอ้คนขับมอไซค์บอกว่าไหนสาวมึง
ครับ
แล้วไอ้คนนั้นก็บอกว่า ก็อยู่นั่นไง แล้วก็ เพื่อนผมคนนั้นก็บอกว่าเอ้าไหนสาวมึงวะไม่เจอเลย
ครับ
ขออนุญาตใช้คำหยาบนะพี่
อ่ะ
อ้าวตอนจากนั้นน่ะเขารู้เลยครับว่าเป็น <chuckles> อันนั้นนะพี่
อืม
รู้เลยครับว่าเขาเจอ
เธอแบบรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเขาเห็นคนเดียวอะครับแต่คนขับมอไซค์มันไม่เห็นนะพี่
ครับ โอ้โหขนลุกเลย โอ้เล่าได้ดีมากเลยอะน้องมันเป็นประสบการณ์จริงๆนะ อันนี้เรื่องจริงไหมเวลาเราเจอแบบ ผีวิญญาณเนี่ยความรู้สึกมันจะเย็นขนจะลุกอันนี้เรื่องจริงไหมน้อง ยืนยันให้ท่านผู้ชมรู้
อันนี้ อันนี้ผมไม่เคยเจอครับส่วน ถ้าเพื่อนผมเจอนี่เพื่อนผมบอกว่าเรื่องจริงครับ
อ๋อ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยใช่ไหม อ๋อ ครับ
ขนาดผมนั่งฟังนะผมยังขนลุกเลยเขาเล่าอะ
เออใช่ใช่ เองเล่าพี่ยังขนลุกเลยเนี่ย แต่เองเราไปฟัง